แม่ผมเป็นคนที่เก่งหาเงินเก่งครับ แล้วก็พูดเก่งด้วยฮะ
ครับ
ชอบสอนลูกในแบบที่ถูกต้องคือเมื่อโมโหเอารีโมทฟาดหัวลูกจนแตก
ได้ได้ข่าวว่าหัวแตกบ่อยใช่ไหม
ครับ ครับผมครับผม
ไม้
พอผมอธิบายนิดนึงรีโมทจะเข้ามากากบาทโพ่มึงจะเถียงทำไมเนี่ยมึงจะเถียงกูทำไมมึงเข้าใจไหม
อ๋อ ใช้ใช้
ตอนเนี้ย
ใช้ทีวีรุ่น smart remote หรือเปล่ามันมาเอง
ครับ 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 smart เลยครับมากระกระจุยกระจายครับ แต่ก็รักแม่ครับ
ก็ก็นึกว่านึกว่าเพื่อนๆจะขายอย่างเดียว
ครับ
ลูกก็ขึ้นมาขายนะ
เพราะว่าทุกวันนี้ก็มีกันอยู่สามคนครับ พ่อก็ไม่ค่อยอะไร
ลูกไม่ต้องพูดแม่พูดทุกวัน
ครับ ครับผมกับน้องก็รักแม่ที่สุดครับ
อ่าน้องเกลน้องเกลอ่าน้องเกลนิดนึง
รักแม่ครับ
อ่าอ่างั้นหอมหอมแม่หน่อยหอมแม่หน่อยสองคนหอมแม่อ่า
หอมแม่หน่อยแล้วสองคนสองคนนะหอมแม่หน่อยอู้
เดี๋ยวเดี๋ยวตาตากล้องเราไปไหนหมดครับเดี๋ยวทีอีกที
อ่ะ
ช่องสามยังไม่มาช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดมาพร้อมกันครับอ่าคนละข้างคนละข้าง
หอมหอมแก้มหอมแก้มแม่คนละข้างค่ะอ่ะอ่ะหอมแก้มแม่คนละข้างนะคะ
อ่าช้าหน่อยเดี๋ยวถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน
อ่ะอ่ะแช่ไว้หน่อยแช่ไว้แช่ไว้แช่
ผมว่าเปลี่ยนตากล้องดีกว่า ถ่ายได้ไหม ถ่ายได้ไหมครับ
อ่ะไม่เป็นไร
ไม่ไม่เอาคนคนที่ถ่ายรูป เอากล้องอื่นมาหน่อย.